แล้วเดี๋ยวมึงก็ไปเป็นปวกแล้วเลย
กูไม่ใช่กูไม่ใช่แมงเม่า โอ้ย
กูเป็นปวกอย่ามากิน
พ่อจะเล่นมึงอยู่เนี่ย
ตัวเองเห็นไหม พ่อจะตีลูกนะเนี่ยฮะ
อย่ามากินบ้านกูนะ
เนี่ยคุณพี่
พ่อแม่การเนี่ยจะ
ใจเย็นก่อนนะคะคุณพี่
มึงยังใช้ไม่ได้
คุณพี่อย่ามาว่าลูกนะคะ
เธอก็เหมือนกันเข้าข้างลูกในทางที่ผิด
ดูนี่ดูสิ ว่าลูกน่ะเมาที่ไหนเห็นไหมยืนตรง
มานี่
ไอ้แก้วมึงก็โถมแม่ไป แม่ยิ่งตัวโหลดแค่นั้นอยู่
คุณพี่อย่ามาว่าลูกนะคะ เห็นไหมเนี่ย
ฮะ ยืนตรงเป๊ะเหรอ
เออ
ฮะ
โอ้โหแม่
หลังจะหักอยู่แล้วมึงอ่ะ
แม่จัดการจัดการ
นี่มานี่
ไง
บอกว่าอย่าเข้าข้างลูกมานี่
เอ้ยเดี๋ยว ออกไม่ได้สิแม่มันทับอยู่แม่อยู่
แม่จัดการให้หน่อย
คุณพี่
เดี๋ยว
มานี่
เฮ้ย
เข้าข้างลูกเนี่ยไอ้แก้วเนี่ยไอ้แก้ว
ไอ้พ่อพ่อ เดี๋ยว
โอ้ยติดกับกูเลย
ไอ้แก้ว
ดึงอีกแล้วไอ้แก้วถุงเท้ามันยืด เฮ้ยเอาของมา
โอ้ย
นักกระดานน้
ไอ้ใครเก็บวะ
พ่อ น่าเกลียดเลยเป็นลิกงลิเกเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยไปถอดขาพ่ออีกแล้วเหรอ
แม่ไปไหนเนี่ย
มึงดึงเท้ากูทำไมเนี่ย
มันไม่เรียบร้อยพ่อ
ใส่เอ้ย
ใส่ให้เรียบร้อย
เบลใส่กูดิ
พ่อแต่งตัวเรียบร้อย
มึงนี่น่าเกลียดมากเลยพี่เกม
อายเขาไหมเนี่ย
กูเป็นพ่อมึงนะเนี่ยฮะ
ใส่ใส่ใส่
พ่อมึงแท้มึงยังท
เออ
เล่นไม่รู้เรื่อง
ทำอ่ะ ล้มเฉยมวยฟ้า
ล้มอะไรมึงดึงเนี่ย ใส่ให้ดิ
ลิเกอะไรมาใส่รองเท้าหน้าเวทีเนี่ย
เออ
กูแค่ไป
อายเขาไหมล่ะ
ฟ้าขาพ่อเขาไว้แค่นั้น
เออ
อะไรกูก็ผิดก็อะไรก็กูอะไรก็กู กูเมาแล้วทำไมกูต้องผิดอ่ะ
เออ เฮ้ย
ำพ่อไปเสร็จแล้วเล่นต่อ
เออ
มึงใส่ข้างไหนอ่ะ
มึงใส่ข้างแต่มึงใส่ผิดแล้วไอ้บ้า จะไปไหน
ไปใส่ข้างเดียวกัน
ทำไม
ใส่ไหม อืมกูใส่เองมาเนี่ย
เออ
โถ่เอ้ยมึง
ไปถึง
เล่นทุกคืนเรื่องนี้พ่อเล่นทุกคืน
อายเขาไหมเนี่ยเสียเวลาด้วย
แกยืดขาที่
เออ
เหยียดขาไม่ได้แกใส่ถุงเท้าเป็นไหม
เออ
ปลาเยียดอะไรแล้ว เออ
พ่อ พ่อไม่ต้องกางร่มหรอกฝนไม่ตก
เออ
เราอย่าพูดถึง
พ่อแก่อยู่ป่ะพ่อแก่
จะลุกอยู่แล้วเชียว
เฮ้ยลุกลุกไอ้แก้วเดี๋ยวพ่อตีมึงลุกเลยเร็วลุก
มึงจะตี
แม่เอ้ยเดี๋ยว
พ่อตามลุก ลุก
พ่อลองไหมพ่อ
ไอ้แก้ว
อะไรอ่ะพ่อจะตีอะไรอ่ะ
ลุกก่อนแล้วไอ้แก้ว
แม่ยาแม่อย่าไปใช้
ไอ้
ใช้ไม่ได้
แม่ มันแม่
ลุกเนี่ยมึงลุก
เออ เออ
พ่อ
พอแล้วพอแล้วพ่อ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 
โอ้ ไอ้สันดาน ไอ้ไม่น่าใส่แล้วกางเกงอะไรเสือเนี่ย
ทำไมอ่ะ
นึกว่าจะดุวิ่งยังหมา
วิ่งไปไหนวะน่ะ
เออเพื่อนโดนพ่อก็เรื่องมึงวิ่งหนีไหม กูแล้วคบกับมึง
มึงออกไปจากกลุ่มไปไหม
ต่อไปนี้มึงไม่ต้องมาอยู่กลุ่มเดียวกูในไลน์
ลายมึงชื่ออะไรวะ
เกียรติคู่
เก็บคู่ด้วย พ่อ
ไม่ยอม